สวัสดีกองทัพเทวทูต ทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แห่งกรุง เยรูซาเล็มใหม่ เรามีคลื่นพลังงานสูง ที่มีความถี่สูง เข้ามาจากแสงกระพริบ ที่กระพริบไปถึง ปาชามามะ จากโซลาริส สิ่งเหล่านี้กำลังนำรหัสใหม่ และการเปลี่ยนไทม์ไลน์ ให้สอดคล้อง กับไทม์ไลน์ ที่เป็นบวกของโลกใหม่ อานุภาพมรกตอันแข็งแกร่ง แทรกซึม เจาะลึก เข้าไป ในโถงหัวใจคริสตัลของคุณ เพื่อเพิ่มเสียงสะท้อน ของสนามพลัง ราชินี แห่งสวนเอเดนทองคำ ด้วยคลื่นรังสีแกมมาพลาสมาเหล่านี้ ที่ท่วมท้น จากมิติที่ห้า ขึ้นไปไกอา กำลังเปลี่ยนร่างเป็นเรือแม่ดาวของ เทอราโนวาไกอา ในฐานะ ลูกเรือภาคพื้นดิน เราคือ ผู้นำทาง และนักเดินเรือ ผู้ชี้ทางให้โลกใหม่มีชีวิต เรา ดำเนินชีวิต ด้วยหัวใจของเรา เชื่อมโยงกับทุกสิ่ง ในทุกอาณาจักร มิติ และไทม์ไลน์ ในความสามัคคี เราลุกขึ้นสู่รุ่งอรุณ สู่ยุคใหม่ แห่งชีวิตนิรันดร์ เมื่อโซลาริส เต้นด้วยรหัส และกระแสที่สูงขึ้น ของแหล่งที่มา ของแสงสว่างทั้งหมด ก็เข้าสู่สมดุล ที่สมบูรณ์แบบ และชัดเจน ด้วยความถี่ เรโซแนนซ์ที่สอดคล้อง ขณะที่ดอกบัว ทอดสมออยู่ในโคลน และลอยขึ้นเหนือพื้นน้ำนิ่ง เพื่อเบ่งบาน ในสวรรค์ เราก็ยึดจิตสำนึกของเรา ไว้กับรากฐานของมิติที่สาม เพื่อขึ้น บานสะพรั่ง และเบ่งบาน ในสวรรค์มิติที่ห้าขึ้นไป Lightworker ไม่มีที่ราบสูงสำหรับความสุขสำราญ เราได้ก้าวข้ามธรณีแห่งทุกข์ และกำลังออกไปในอีกฟากหนึ่ง เราข้ามฝั่งไปอย่างมีสติ ตื่นรู้ รู้แจ้ง เราได้ฝึกฝนมาชั่วชีวิต เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการรวม และการข้ามครั้งใหญ่ เพื่อให้มีสติสัมปชัญญะ ผ่านความว่างเปล่า และเหนือขุมนรก เพื่อรวมสวรรค์กับโลก ด้วยแสงแห่งความสุข เราเปิดตาของพระวิญญาณของเรา เพื่อเข้าสู่นอเซสของทั้งหมดที่เป็น นี่คือตัวตนที่บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นการสำนึกถึง ฉันเป็นปัจจุบัน อันยิ่งใหญ่ของเรา นี่คือทางเข้า สู่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ภายใน ทั้งหมดกำลังเผยและขยายตัว ในช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์บนพื้นดิน และยึดเหนี่ยวอันนิรันดร์ของปัจจุบัน ขณะที่เราลุกขึ้น และขึ้นสู่โลกใหม่อย่างสมบูรณ์ นี่คือการเปลี่ยนแปลงโดยรวม และการสำแดงของวิสัยทัศน์อันบริสุทธิ์แห่งยุคใหม่ แห่งแสงสว่างของเรา จับนิมิตต่อไป ลากเส้นต่อไป แล้วทั้งหมดจะถูกดึงเข้าไปในน่านน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งการไถ่ถอน พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงหนุนหลังเรา และทรงอยู่เคียงข้างเราอย่างเต็มที่ในขณะนี้ เพื่อช่วยเหลือสตาร์ซีดของเลโมเรียใหม่ ในภารกิจเสด็จขึ้นสู่สวรรค์อันยิ่งใหญ่ของเรา ด้วยการส่องสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ของรัศมี มงกุฎบนศีรษะของคุณ เปล่งประกายคุณธรรมอันสดใสของคุณ สู่ทุ่งแห่งจักรวาลที่ไม่มีสิ้นสุดอีกต่อไป สันติ สันติ เทวะ นามะ นะโม